ห้า วิธีบรรเทาอาการไอให้หายเร็วที่สุด ใครมีอาการไอไม่หยุดแล้วก็ต้องดูเลย ดื่มน้ำให้มากขึ้น นอกจากเพิ่มความชุ่มชื้นให้ร่างกายแล้ว น้ำยังช่วยในเรื่องบรรเทาอาการไอได้อีกด้วย โดยหากคุณมีเสมหะในลำคอ น้ำจะช่วยละลายเสมหะให้น้อยลง ทั้งยังช่วยลดอาการระคายเคืองในลำคอของคุณได้อีกด้วย โดยวิธีที่ดีที่สุดคือการดื่มน้ำอุ่น เพราะน้ำอุ่นจะช่วยละลายเสมหะ และให้ความชุ่มชื้นในลำคอของคุณได้ดีกว่าการดื่มน้ำเย็น อีกทั้งหากคุณต้องการรสชาติที่อร่อยยิ่งขึ้น คุณสามารถนำน้ำอุ่นผสมกับน้ำผึ้งและมะนาว แล้วนำมาดื่มในระหว่างวันก็ได้เหมือนกัน ใช้เครื่องทำความชื้นในอากาศ ต้องบอกเลยว่าการเปิดเครื่องปรับอากาศในบ้านตลอดเวลานั้น จะส่งผลทำให้อากาศแห้ง และในเวลานอนจะทำให้คุณมีอาการไอแห้งๆออกมา ยิ่งถ้าหากเป็นคนที่มีอาการระคายเคืองในคออยู่แล้วด้วย อากาศแห้งๆเย็นๆแบบนี้แหละ ที่เป็นตัวการทำให้อาการหนักกว่าเดิมได้ ฉะนั้นการมีเครื่องทำความชื้นภายในห้องนอนนั้นเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะความชื้นในอากาศจะช่วยบรรเทาอาการระคายเคืองคอ ลดอาการไอแห้ง และอาการคัดจมูกได้อีกด้วย งดสูบบุหรี่ ทุกคนรู้ดีว่าบุหรี่นั้นไม่ดีต่อสุขภาพ อีกทั้งบุหรี่ยังเป็นสาเหตุของการระคายเคืองลำคอมากยิ่งขึ้น ถ้าเป็นไปได้ควรงดสูบบุหรี่ไปเลยจะดีกว่า โดยแอดแนะนำให้ดื่มน้ำมะนาวในระหว่างเลิกบุหรี่ เพราะมะนาวเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง ซึ่งวิตามินซีในมะนาวจะช่วยเปลี่ยนรสชาติของบุหรี่ให้เฝื่อน ทำให้ไม่อยากสูบบุหรี่ และลดอาการนิโคตินได้ อีกทั้งยังช่วยขจัดคราบบุหรี่ได้ดีอีกด้วย งดใช้น้ำหอมหรือหลีกเลี่ยงฝุ่นละออง ใครที่รู้ตัวว่าฉีดน้ำหอมแล้วมีอาการไออยู่บ่อยๆเนี่ย แอดแนะนำว่าควรงดก่อนดีกว่า เพราะส่วนประกอบของน้ำหอมหรือสเปรย์ต่างๆ จะทำให้โพรงจมูกของคุณมีอาการระคายเคือง ทำให้เกิดเสมหะเพิ่มขึ้น และอาจจะทำให้เกิดอาการไอเรื้อรังได้อีกด้วย ทั้งนี้ยังรวมถึงฝุ่นควันและมลพิษทางอากาศ ที่เป็นปัจจัยให้เกิดอาการไอได้ ฉะนั้นแนะนำให้สวมหน้ากากอนามัยเอาไว้ รับรองว่าช่วยบรรเทาอาการไอได้แน่นอน นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ คุณอาจจะงงว่าการนอนหลับมันเกี่ยวกับการไอได้ยังไง แต่การนอนหลับไม่เพียงพอนั้น เป็นสาเหตุที่ทำให้อาการไอของคุณแย่ลงได้ ทำให้ร่างกายของคุณไม่มีเวลาซ่อมแซมตัวเอง ฉะนั้น เวลาที่คุณรู้ว่าตัวเองป่วยหรือมีอาการไอนั้น แอดขอแนะนำให้คุณนอนพักผ่อนให้มากๆ เพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเองได้ดีขึ้น ซึ่งจะช่วยบรรเทาอาการไอได้นั่นเอง สุดท้ายนี้ หากอาการไอยังไม่ดีขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ แอดแนะนำให้ไปพบแพทย์จะดีกว่า เพราะคุณไม่อาจรู้แน่ชัดว่าอาการไอของคุณนั้นเกิดจากอะไรกันแน่ ซึ่งบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่แค่การไอธรรมดาก็เป็นได้ ดังนั้นการไปพบแพทย์จึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าคุณเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ